สวัสดีครับ FC น้องอิง FC ลิงน้อย FC พลังเงียบ FC วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อแม่ FC นะครับ บ้านฮักของน้องอิงทุกหลังนะครับ ก็ นับจากภาพบรรยากาศข้างหลังนะครับที่เห็นอยู่ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับของ อำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ที่น้อง อุ๋งอิ๋งได้มาทำการแสดงวันนี้นะครับ ก็ เห็นได้ว่าน้องอิงออกหน้าเวทีนะครับ ก็ได้รับเสียงกรี๊ดนะครับจาก แฟนคลับ FC นะครับ แล้วก็ มีภาพบรรยากาศของการนะครับ วิ่งเข้ามาหานะครับ นักร้องนะครับที่ FC ชื่นชอบนี่นะครับเป็น ภาพบรรยากาศภาพ เหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นเป็นประจำนะครับ ถ้า FC นะครับไม่รักนะครับไม่แพง หรือว่าไม่มีความผูกพันกับ นักร้องนะก็จะไม่เกิดภาพเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคือ ภาพบรรยากาศเหล่านี้นะครับบ่งบอก หรือเล่าเรื่องนะครับให้เรารู้ว่า ความรักครับล้วนๆของ เอฟ ซี นะครับที่มีต่อ นักร้องที่ตัวเองรักนะครับถึงจะทำได้นะครับแบบนี้นะครับก็ เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ เห็นได้เป็นประจำนะครับสำหรับน้องอิง เราเห็นกันเป็นประจำเป็นภาพที่ เกิดขึ้น จนชินนะครับแต่ ภาพบรรยากาศ อบอุ่นแบบนี้นะครับเราจะเห็น ไม่ได้บ่อยบ่อยนะครับเพราะว่า บางครั้งนะครับ ยูทูบ หรือว่า ทีมงานนะครับไม่ค่อยได้ถ่ายทำให้เห็นบ่อยๆนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศความน่ารักของน้องอิงครับ ก็มีความห่วงใยนะครับ ของน้องนะครับ สำหรับ น้องๆนะครับ ตัวน้อยนะครับที่เป็น FC น้องอิงก็ มา ให้กำลังใจนะมาจับมือแล้วก็ มา หาไอดอลของตัวเองนะครับก็ ด้วยความห่วงใยของน้องแล้วก็ บอกพ่อพ่อแม่นะครับว่าอย่าดันนะกลัวน้องจะ ได้รับอันตรายนะครับที่อยู่หน้าเวทีก็ถือว่าเป็นความน่ารักนะครับของน้องอิงที่ เห็นอกเห็นใจนะครับ ผู้อื่นตลอดเวลานะครับ ถือว่า สาวเรา มีความ ผูกพันกับพ่อพ่อแม่พี่ๆน้องๆนะครับ FC เป็นอย่างมากครับถือว่าเป็นอะไรที่ เรา เห็นกัน นะครับ บ่อยๆ แล้วก็น่าปลื้ม ฟินหัวใจนะครับของพ่อพ่อแม่ FC ที่เห็นลูกสาวนะครับทำ หน้าที่บนเวทีอย่าง สง่างามนะครับ ก็นี่นะครับเป็นความ รักของ FC ครับ สังเกตได้นะครับพ่อแม่ FC ที่มาหาทุกคนนะครับต่าง หยิบยื่นนะครับ เงินให้น้องนะครับ โดยที่น้องไม่ได้ไขว่คว้าหรือมองหานะครับ ก็คือ ส่วนใหญ่แล้วพ่อแม่ FC จะยัดนะครับเงิน ใส่มือน้องเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ ที่หาดูได้ยากนะครับสำหรับ นักร้องที่จะ ได้ทิปแบบไม่ต้อง เออขอนะครับ มีแต่คนอยากจะให้นี่นะครับเป็นความรักความศรัทธาของพ่อแม่ FC นะครับ ถ้ายังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องชินตะวันซาวด์ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาให้ท่าน ผู้ชมได้ชมนะครับ เดี๋ยวนะครับท้ายคลิปนะครับไปชมภาพบรรยากาศของการแสดง ที่สตึกนะครับ เป็นบทเพลงบาง นิดๆหน่อยๆให้ พ่อแม่ FC ได้ฟังนะครับ เดี๋ยวไปเชิญชม กันได้เลยครับ
ขออนุญาตแนะนำแนะนำตัวเป็นทางการกันละกันนะคะเด้อ เอวหวานหวานผู้บ่าวจ้า มือสิบนิ้วรัตนพรขออ่อนไหว แฟนไทยมาชมด้วยใจว่า ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลา พ่อแฟนจ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลเป็นหมอลำใจ และได้มาพูดสอนก็ได้ยินอาจารย์ตำนาเคยเขียนผู้เขียนก่อนลั่นจริงอันตอนห้องกับใจแค้นส่งมาแม่ได้เรียนโอ้ดังพันเสียนจังได้เล่าหากินส่งเรียนยังของใจ สียังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรงสียังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อใจให้ซอยแยงคือเห็นแก่เกิดทั้งบุญที่ว่ามองเป็นขุมทรัพย์ดังทองพ่อประคองก็พอได้ แต่อย่างไรลูกยังสู้ทนอยากออกจากความจนกับคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะเป็นผู้บูชา อาชีพหมอลำจะเป็นผู้บูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้ เอากับลมลูกเป็นพลังก้าวไป เป็นทางปัญหาจะถึงเป็นไทย เป็นทางปัญหาจะถึงเป็นไทยขอแค่แรงใจของแฟนไม่เหมือนกันขอเคียงข้างก็ใจแฟนทุกทีขอเคียงข้างก็ใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนมองฟังลำลองละมันไงมาถึงสุขทำไว้รวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีอ่อนให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาอังให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาอังผู้เพิ่นนักได้ได้เงินและใจดอกอยู่มือรวยสู่มือให้มีคนนับถือหลายนับเป็นหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธางานจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคให้โชคดีหากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมกับใจน้องพี่แฟนแฟนเดินทางขอฝากไว้ไหนห้องใจเราคือเก่าขอฝากไว้ไหนห้องใจเราคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าบ่ทิ้งเอาดอกทำหา เด้อลุงป้าจะภาพใหญ่อย่าลืมลงหอยหนูยังคง สมใจแฟนบ่มีสิ้น เสียงว่าสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขออยู่กับวันที่หนึ่งนะคะเด้อ